นี่แหละที่เราเห็นทองคำเข้ามาสู่คลังหลวงของเรา ไหลเข้ามาเรื่อยเรื่อยเรื่อยนี่จนกระทั่งเหลืองอลามให้เห็นอยู่นี่ ที่ขึ้นจากความรักชาติของเรา ความรักชาติแล้ว ความสามัคคี ฟังเสียงหัวหน้า หัวหน้าที่เป็นธรรมพาก้าวเดินยังไงให้เดินตามนั้น เราเป็นลูกชาวพุทธ หัวหน้าของเราคือพระพุทธเจ้า พระสงฆ์สาวกนำธรรมที่ประกาศ ธรรมสอนโลกอย่างถูกต้องแม่นยำมาสั่งสอนพวกเรา ให้กันพาพยายามเดินตามธรรม เดินตามอื่น อย่างอื่นแล้วไม่ ค่อยแคล้วคลาดปลอดภัยนะส่วนเดินตามธรรมนี้สงบร่มเย็นเป็นลำดับไม่ว่าคนทุกข์คนจนคนมีมีธรรมในใจแล้วสม่ำเสมอกันด้วยความสงบร่มเย็น ไม่ถือเนื้อถือตัวไม่เย่อหยิ่งจองหองคนมีธรรมในใจย่อมเป็นคนวางตัวเสมอเข้ากันได้สนิทสนิทพุทธเราที่มีธรรม ถ้าไม่มีธรรมมีแต่กิเลสมักจะเย่อหยิ่งจองหองพองตัวว่ามีความรู้มากว่าสมบัติมีสมบัติเงินทองมากนี่เป็นเครื่องเหยียบย่ำทำลาย ให้จิตใจผู้อื่นบอบช้ำแล้วผู้สุดท้ายก็มาบอบช้ำที่ตัวเองเข้ากับใครไม่ค่อยติดคนยิงโกโลกเขาเป็นอย่างนั้น ถ้ามีธรรมในใจแล้วไปที่ไหนเข้าได้โบสถ์ เวลาตั้งได้ พาพี่น้องทั้งหลาย นำชาติเวลานี้ซึ่งเป็นความจำเป็นมากที่ควรจะได้นำ ไม่นำไม่ได้จะจมจริงๆ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มองดูอะไรๆมองดูไว้ว่าหัวคนหัวสัตว์จ่อลงในทะเลแห่งความล่มจม จะไม่มีตัวไหนมองหน้าขึ้นฟ้าเพื่อ ความเจริญรุ่งเรืองเลยที่ที่ทำยังไงเนี่ย แล้วถ้าพิจารณาหาถึงเรื่องความล่มจมใครมาทำให้เมืองไทยเราล่มจม มองไปที่ไหนชาติใจชาติโตที่ไหนเขาก็ไม่เคยมาเบียดเบียนทำลายชาติไทยของเราให้ล่มจมสุดท้ายก็หูคือคนไทยของเราเนี่ย ทุกคนทุกคนมีแต่ผู้สร้างความล่มจมให้เจ้าของโดยความไม่รู้จักประมาณความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมการอยู่การกินการใช้การสอยไม่รู้จักประมาณ ถือความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเป็นแนวหน้าก็กลายเป็นยักษ์มากินบ้านกินเมืองของเราสุดท้ายเมืองไทยก็จะจม นี่เกิดขึ้นเพราะคนไทยของเราทุกคนลืมตัว พากันจำเอาไว้ทำข้อนี้สำคัญมากนะ จะพากันลืมตัว มีมากเบียร้อยกัน เก็บรักษาให้รู้จักวิธีเก็บวิธีรักษาการจับจ่ายให้มีเหตุมีผลพาจับจ่ายอย่าจ่ายแบบนิสัย นิสัยนี่เป็นความฟุ้งเฟ้อติดตัวมาแล้วตั้งดั้งเดิม นี่ธรรมะเป็นความรู้จักประมาณ ในการจับจ่ายใช้สอยการอยู่การกินให้รู้จักประมาณ อย่าพากันลืมเนื้อลืมตัว จะประคองตัวเองครอบครัวตัวเองตลอดส่วนรวมทั้งประเทศก็ได้ เพราะความรู้จักประมาณ นี่เราความรู้จักประมาณคือธรรม นะธรรมนะพายอันนั้นถ้าถ้ารู้จักประมาณแล้วก็เป็นธรรม ต่างคนต่างคนนับแต่หนึ่งถึงสองทั่วคนไทยทั้งประเทศหกสิบสอง หกสิบสามล้านคนเป็นคนเรียนวิชารู้จักประมาณปฏิบัติตามหลักวิชา ความรู้จักประมาณด้วยความพอเหมาะพอดีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยดีขึ้นไปดีขึ้นไปก็เป็นอันว่าเมืองไทยของเราฟื้นฟูเมืองตัวเอง เพราะเราเป็นคนจะทำให้บ้านเมืองของเราโล่งโปร่งเพราะความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมที่ให้รู้จักไปบ้านนี้เสร็จแล้วก็มาแก้ไขดัดแปลงตัวเองก็กลายเป็นคนดีขึ้นมา บ้านเมืองก็มีความ สงบร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองไม่เดือดร้อนมากนะ แล้ว หันเข้าสู่ธรรมะก็ธรรมะก็เป็นเครื่องคุ้มครองจิตใจให้มีความสงบภายในใจอีกนั่นเป็นหลายขั้นหลายภูมิให้พากันไปนำปฏินำไปปฏิบัตินะ เราได้พยายามเต็มที่แล้วที่ช่วยชาติบ้านเมือง ในระยะที่ว่านี่แหละหัวเลี้ยวหัวต่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่เป็นเวลาจะไปจะอยู่ทั้งจะนิมนต์พระมากุศลาทั้งผู้ที่ตายก็ยังหายใจกระแมวกระแมว แล้วพระก็มารอจะกุศลาคือปีห้าร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบนั่นน่ะปีมันจะล่มจม จึงได้พากันฟื้นขึ้นเต็มเนื้อเต็มตัวทุกคนทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นนี่ ตั้งแต่การช่วยชาติบ้านเมืองวันนี้ทองคำเราก็ได้เข้าสู่คลังหลวงแล้วตั้งหมื่นหนึ่งพันเท่าไหร่กิโลฮะ ไปเดินเว
ร้อยสามสิบเจ็ดกิโลครึ่งครับ
เดินเวหนึ่งพัน
หกร้อยสามสิบเจ็ด
เออเนี่ยทองคำเราเคยได้เมื่อไหร่ตั้งแต่ก่อนนะ นี่ตั้งแต่เราพร้อมหน้าพร้อมตากันขนขวายหาสมบัติเข้าสู่คลังหลวงของเรา นี่ก็ได้ทองคำตั้งหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยกิโลกว่า
เจ็ดกิโลครึ่ง
หกร้อย
สามสิบเจ็ด
เออหกร้อยสามเจ็ดกิโลได้นี่ละทองคำเหล่านี้ได้มาจากบรรดาพี่น้องทั้งหลายรู้เนื้อรู้ตัว ต่างคนต่างขนขวายเข้ามาอืม หาเข้ามา เยียวยาสิ่งที่บกพร่องซึ่งกำลังขาดเขินมากเวลานี้ก็ได้ทองคำเข้ามาตั้งหมื่นกิโลกว่าแล้ว ส่วนดอลลาร์ไม่ได้มากนะดูมันสิบล้านกว่านี่เข้า คลังหลวงแล้วนะ สำหรับทองคำเข้าเข้าทุกบาททุกสตางค์ไม่รั่วไหลไปที่ไหนมาที่ไหนเลยเราเป็นคนสั่งขาดแต่ผู้เดียว ทองคำที่ได้มามากน้อยร้อยทั้งร้อยให้เข้าคลังหลวงทั้งหมดเพราะนั้นคือหัวใจของชาติเนี่ย ต้องรักษาหัวใจไว้อย่าให้หัวใจขาดถ้าหัวใจขาดอะไรไม่มีความหมายที่ทองคำคือหัวใจของชาติให้เข้าได้ จากนั้นก็สมบัติเงินทองอย่างสมบัติเช่นอย่าง เงินอย่างอื่นก็ดอลลาร์ก็ได้เพียงสิบล้านสองแสนกว่าได้เข้า เข้าสู่คลังหลวงของเรานอกจากนั้นยังกระจายช่วยอยู่ตลอดเวลามานะอืม อ่าก็ใช้เราที่มีจำนวนเท่าไหร่ ช่วยชาติบ้านเมืองทั้งนั้นแหละ ดอลลาร์มีหนำซ้ำยังถูกเงินไทย ฉุดลากมาช่วยเงินไทยที่จะช่วยชาติต่อไปอีกไม่เช่นนั้นก็ไม่พอ สำหรับทองคำร้อยทั้งร้อย ไม่ให้ไหลไปไหนเลยเราเป็นคนสั่งการเองนะ เพราะการที่จะทำดำเนินอะไรๆเราเป็นหัวหน้าเราต้องเป็นผู้คิดอ่านไตร่ตรองทุกอย่างเห็นว่าเหมาะสมแล้วก็สั่งไปตามนั้นตามนั้น แล้วเดินไปตามนั้นก็เป็นความราบรื่นดีงามเรื่อยๆมาดังนี้แหละเวลานี้ทองคำเราก็ได้ตั้งหมื่นกว่ากิโลแล้วนั่น ดอลลาร์ก็สิบล้านกว่าแต่แล้วเงินไทยก็กระจายออกไป นี่มานี่ไม่นานนะ ไม่กี่วันเห็นไหมนะทางนราธิวาส โรงพยาบาลน้องก็มาขอเมื่อวานนี้ให้ไปห้าล้านสี่แสน กี่โรงพยาบาลวันนี้ทางเพชรบุรีเจ็ดล้านสองแสนโรงพยาบาลอีกเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องตาเราเราขนขวายมาให้ ที่เราขนขวายมาก็คือสมบัติเงินทองของพี่น้องทั้งหลายนั่นแหละได้มาต่างคนต่างได้มาต่างคนต่างช่วยกัน อุดหนุนกันไปอย่างนี้แหละนี่ จึงพอเปลี่ยนไปอะไรที่ไหนขาดเขินก็ช่วย หนุนกันไปหนุนกันไปอย่างนี้แหละ สำหรับเราก็พี่น้องทั้งหลายก็ทราบแล้วว่าเราไม่เอาอะไรเลย สามโลกธาตุเราปล่อยวางโดยสิ้นเชิง ไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจ ที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้ ก็คือ อำนาจจากความเมตตามีอำนาจมากที่สุดมีเท่าไหร่เป็นหมดเป็นหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ฝ่ามือเราแบเลยแบเลย เพื่อชาติบ้านเมืองของเรานั่นแหละ เราพยายามที่สุดเต็มกำลัง สมบัติเงินทองเข้าของก็ได้มาเพราะความพยายามของพี่น้องชาวไทย รวมหัวกันด้วยความสามัคคี ก็เห็นมาประจักษ์อย่างนี้แหละให้พยายาม ฟังเสียงหัวหน้าถ้าหัวหน้ามีธรรม แล้วให้ยอมรับยอมรับแล้วปฏิบัติตนตาม นี่ที่เราเป็นหัวหน้าพี่น้องทั้งหลายนี้เราก็หาที่ต้องติตัวเองไม่ได้ว่าได้สั่งการสั่งงานที่ไหนผิดพลาดไปบ้างตัวเองสร้างความเศร้าหมองอะไรในภายในตัวเองจะทำให้กระทบกระเทือนแก่ส่วนรวมเราก็ไม่มี เราหมดโดยประการทั้งปวงมีแต่ความเมตตาช่วยชาติบ้านเมือง ให้พากันอุตสาห์พยายามเดินตามนี่ก็เอาเดินอีกพักหนึ่งทองคำของเราให้ให้ได้เพิ่มขึ้นไปอีกเวลานี้ทองคำในคลังหลวงของเรามีน้อยมากเราไปดูเอง วันไปมอบทองคำดอลลาร์เป็นครั้งแรกเลยแหละพอมอบเสร็จหัวหน้าคลังหลวงเขาก็มานิมนต์เรา ไปดูโดยเฉพาะนะ นิมนต์เราไป เขาบอกว่าในคลังหลวงนี้มีผู้มาได้พบได้เห็นนี่เพียงสองท่านเท่านั้น แล้วใครบ้างล่ะวะ สมเด็จพระเทพ แล้วก็หลวงตานี่แหละว่า นี่เขาให้เขาเราไปก็ต้องมีความหมายเต็มตัวเขาจึงให้เราไปดูเราก็ไปดูซอกแซกซิกแซก ตลอดทั่วถึงหมดแล้วก็ ไปซักถามได้ เรื่องราวได้ความแล้วก็ออกมาประกาศให้พี่น้องชาวไทยทั้งหลายทราบเรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้ ว่าทองคำยังมีน้อยอยู่มากทีเดียว ยังต้องอุตส่าห์พยายามขวนขวายให้ได้ทองคำเพิ่มเข้าไปอีก แต่พออบอุ่นใจบ้างพอประมาณ นี่แหละเราพยายามที่สุดเลย เราไม่เคยอะไรที่ว่าจะไปแตะต้องอะไรส่วนใดก็ตามในสุขของส่วนรวมเราไม่เคยแตะมีแต่ขนหวยเข้ามาขนขวายเข้ามาหาทุกด้านทุกทางที่จะให้เข้าสู่ส่วนรวมได้มีความแน่นหนามั่นคงแต่ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้เห็นใจและอุตส่าห์พยายามเดินตามกันไป มีความแน่นหนามั่นคงจะเป็นสมบัติของชาติไทยเราครองทั้งประเทศนั่นแหละ ไม่มีใครมาครองความสมบูรณ์พูนผลก็คือชาติไทยเราเป็นผู้ครองจากการขวนขวายของตัวเองพากันจำเอานะให้ไปปฏิบัติ <coughs> เราอะไรพยายามที่สุดแล้วในการช่วยชาติบ้านเมือง หลังๆมานี่มีแต่การช่วยตลอด แต่ก่อนเราก็อยู่ แนะนำสั่งสอนธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยมากนะพอ ต่อจากนั้นมาบ้านเมืองจะล่มจมก็หมุนตัวออกมาช่วยชาติบ้านเมือง เหมือนว่าจริงจังมากทีเดียว เอาจริงเอาจังมากจนกระทั่งปัจจุบันนี้ นี่ก็ยังขอร้องจากบรรดาพี่น้องทั้งหลายอีกเอาให้ตั้งตัวอีกสักพักหนึ่ง เรื่องทองคำของเราในคลังหลวงยังขาดอยู่มากทีเดียว เราไปเห็นเอง นี่ก็ก็ติดต่อกันมาโดยลำดับได้มาโดยลำดับก็ยังไม่พอใจ อืมเป็นเพราะฉะนั้นจึงขอให้พากันพร้อมเพรียงสามัคคี ด้วยความรักชาติของเราเองเรื่องขวนขวายได้ทองคำมา มากน้อยเอามารวมกันให้เข้าสู่กลางหลวงอีกสักพักหนึ่ง เราจะพอมีลมหายใจบ้างนะ นี่เราไปดูเอง ส่วนดอลลาร์อะไรเงินทองอย่างอื่นเราไม่พูดละเราพูดเฉพาะหัวใจของชาติไทยเราคือทองคำ นี่ก็เลยอุตส่าห์พยายาม <coughs> เราไม่เอาอะไรแล้วล่ะ เราไปที่ไหนบุญติ้วติ้วมีแต่การทำประโยชน์ให้โลกเราไม่เอาอะไรมีแต่ช่วยโลกทางด้านทางด้านล่ะ เออ เลยอายุก็ถึงขนาดนี้แล้วจะอยู่ไปกี่วันฮะ อายุไปกี่วันเราก็ไม่วิตกวิจารณ์สำหรับเราเองแต่บรรดาพี่น้องทั้งหลายที่อาศัยเรานี่แหละ เป็นตัวตั้งตัวตีนำหน้าจะวิตกวิจารณ์ในชีวิตของเรามากกว่าการวิตกวิจารณ์กับตัวเองนะ พี่น้องทั้งหลายตัวเองไม่ค่อยวิตกวิจารณ์กับตัวเอง ในชีวิตบ้างนักยิ่งกว่าจะวิตกวิจารณ์กับชีวิตของเราก็เวลานี้หลวงตาอายุตั้งเก้าสิบกว่าแล้วเนี่ย จะทนทานไปอยู่ได้นานเท่าไหร่นี่ใครก็มาวิตกวิจารณ์บ้างเพราะฉะนั้นจึงพยายามกันขวนขวายกันให้ได้แต่เวลาเรามีชีวิตอยู่นี่เราก็ช่วยเต็มกำลังความสามารถ เมื่อเราตายไปแล้วสมบัติเหล่านี้ก็ ไว้สำหรับลูกหลานให้มีความแน่นหนามั่นคงสงบร่มเย็นต่อไปแต่ละเรื่องราวเป็นอย่างนั้น เราจะประกาศไปแล้วตั้งแต่โน้ตเขียนพินัยกรรมด้วยนะ <coughs> เวลาเราตาย สมบัติเงินทองเข้าของที่พี่น้องทั้งหลายนำมาเผาศพเรา ศพคนตาย เน่าเฟะอยู่ในหีบศพ เเราไม่คำเลือเลย คำเลือตั้งแต่สมบัติเงินทองที่พี่น้องทั้งหลายจะมานำมาบริจาคเผาศพเรา เราตั้งตั้งคณะกรรมการ ไว้ครบถ้วนเก็บรักษาสมบัติเงินทองที่มีมากน้อยนั้น รวมกันแล้วนำเงินจำนวนนี้เข้าไปสื่อทองคำซื้อทองคำเข้าสู่คลังหลวงทั้งหมด เราจะเผาด้วยไฟ อย่างอื่นเราไม่สนใจ สมบัติเงินทองที่เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้มีชีวิตอยู่ก็คือลูกเต้าหลานไทยเรานี่แหละมีชีวิตอยู่จะได้รับสืบทอดกันต่อไปเราจึงเขียนพินัยกรรมมอบไปหมดแล้วตั้งแต่บัดนี้เวลาเราตายเอาพินัยกรรมมาอ่านป้างป้างก็คือตัวของเราประกาศเอง ที่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ เราสั่งเรียบร้อยแล้วเขียนพินัยกรรมเรียบร้อยแล้วด้วยเอานักกฎหมายมาตรวจทาน สำรวจที่เราเขียนพินัยกรรมเป็นอันว่าสมบูรณ์แบบแล้วเก็บไว้แล้วเวลานี้เอง พอเราตายแล้วก็เอาที่มาอ่านประกาศสมบัติเหล่านี้ทั้งหมดจะนำเข้าสู่ จะซื้อทองคำเข้าสู่คลังหลวงให้หมดให้สมเจตนาของเราที่ช่วยชาติบ้านเมืองเต็มหัวใจจนกระทั่งชีวิตขาด ส่วนใดที่จะได้ใจแต่ยาด้านเช่นตายไปแล้วยังจะมีผู้บริจาคเอาสิ่งที่บริจาคนี้เข้าสู่คลังหลวงอีกทีนึง วาระสุดท้ายเราก็ไป ให้ปัญหาเราไม่ได้มีการห่วงเรานะเออห่วงพี่น้องทั้งหลายละ เรื่องห่วงห่วงเราเราเราบอกตรงๆ เราไม่ห่วง เราหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไม่มีอะไร ขัดข้องภายในจิตใจโล่งไปหมดพอหมดทุกอย่าง ก็มีตั้งแต่ความเมตตาที่อยู่กับโลกนี้เท่านั้น ห่วงใยลูกเต้าหลานเหลนทั้งหลาย กลัวจะอดอยากขาดแคลนในการต่อไปเราจึงขวนขวายเวลาที่ มีชีวิตอยู่ซึ่งพอเป็นไปได้เราก็พยายามไปนี่แหละ พากันตั้งอกตั้งใจละการปฏิบัติตัวเพื่อความเป็นคนดีนี่เป็นของหายากมัน แต่ความชั่วมาทำลายตัวเองนะ เอาความดีงามที่จะเป็นเครื่องส่งเสริมจิตใจให้สง่างามและเบิกกว้างในภพชาติใน ต่อไปที่จะเป็นสุคติโลกสวรรค์ ก้าวเดินไปด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลไปเสวยทิพยสมบัติในเมืองสวรรค์ชั้นพรหมนั้นมันมันมีน้อยมากนะมันจะไปเสวยตั้งแต่บาปแต่กรรมที่สร้างไว้ด้วยความคึกความคะนอง อยู่ในนรกเวจีนั่นน่ะจะมาก ให้พากันแก้ไขนะ สวรรค์นิพพานใครเป็นคนบัญญัติหรือเป็นคนประกาศสอนโลกเวลานี้ ใครหูหนวกตาบอดมาจากไหนมาประกาศก็ศาสดาองค์เอก เป็นผู้ประกาศประกาศใครจะไปรู้แจ้งแทงทะลุยิ่งกว่าศาสดาองค์เอกมาสอนพวกเราไว้แล้ว ซึ่งเป็นการถูกต้องทั้งหมด อย่าพากันข้ามนะข้ามข้ามหัวพระพุทธเจ้าข้ามหัวตัวเอง ทำลายพระพุทธเจ้าก็ทำลายตัวเองนั่นแหละ ให้ระมัดระวังสิ่งที่ท่านสอนไว้ให้ น่ากลัวก็ให้สอนให้ให้กลัวสิ่งที่น่ากล้า คือความดีงามพลายพากัน สร้างความดีงามเข้าใส่ตัวเองนะใจนี่มันไม่ตายนะมันเป็นนักท่องเที่ยว ใจนี่คือนักท่องเที่ยวไม่เคยยิบหายไม่เคยตายไม่เคยสูญคือใจอยู่นี่ของสัตว์แต่ละตัวตัวละดวงดวง ไม่เคยตายแต่เสวยเป็นนักท่องเที่ยว ออกจากภพนี้ภพเข้าภพนั้นภพนั้นเข้าภพนี้สูงสูงต่ำต่ำวานี้กี่กับกี่ไก่มีแต่จิตโดยเดียวเป็นนักท่องเที่ยวเดี๋ยวเราสร้างความดีให้มัน มีความดีงามแล้วก็จะเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์จากนั้นก็ถึงความพอดี พ้นจากทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงนะให้เราสร้างตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าสร้างตามความอยากของตัวเองถ้าสร้างตามความอยากของตัวเองนี้จะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ใครก็มีแต่สร้างตามความอยากของตัวอยากตัวเองผลของมันก็คือฟืนคือไฟ เผาไหม้ทั่วโลกดินแดน นี่จะทำตามความอยากตัวเองว่าไม่เกิดผล มันผิดบางผิดบางเท่านั้นแหละถ้าสร้างตามหลักธรรมของพระเจ้าจะสมหวังไปโดยลำดับนะ นี่เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธอย่าลืมพระพุทธเจ้านะ ให้คอยฟังคำสอนของท่านเสมอ อย่าฟังตั้งแต่คำสอนของกิเลส มันอยู่ในหัวใจ ใจดวงหนึ่งไม่ทราบว่ามี ศาสดาของกิเลสกี่ ตัวก็ไม่รู้ละอยู่ในนั้นสอนลากลงลาก ที่จะสอนให้ขึ้นไม่มีคำว่ากิเลสสอนคนให้พ้นทุกข์ไม่เคยมี ตั้งแต่กาลไหนๆมา มีแต่ธรรมเท่านั้นสอนโลกให้พ้นทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงตลอดมาเช่นเดียวกัน ให้พากันพยายาม เราหูหนวกตาบอด ก็ให้ฟังเสียงท่านพูดเฉลียวฉลาดแหลมคมคือจอมปราชญ์ได้แก่ศาสดาองค์เอกสอนโลกไว้แล้ว ให้พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะ ไม่เช่นนั้นจะพากันเสียท่าเสียทีไปเรื่อยๆอย่างนี้นะถ้าไม่ฟังเสียงครูแล้วเสียท่าไปเรื่อยๆนะ ถ้าฟังเสียงครูแล้วจะ สมหวังสมหวังไปเรื่อยครูคือศาสดาคือธรรม กิเลสเป็นครูอย่างลึกลับภายในใจกระซิบกระซาบลากลงลากลงลากลงแล้วจมไปจมไปตามวันมีจำนวนมากนะ ส่วนที่จะขึ้นไปตามพระเจ้าสอนมีน้อยมากทีเดียว พากันฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านะ จะได้สงบร่มเย็น อยู่ด้วยกันทุกคนทุกคน นี่ให้รู้ว่าทุกคนมีหัวใจ ให้ดูหัวใจเขาหัวใจเรา มีมากมีน้อยให้ดูหัวใจกันอย่าแต่หัวใจของเราดวงเดียวนี้ไปเหยียบย่ำทำลายหัวใจของคนและสัตว์ทั่วโลกไม่ได้นะ ต้องดูหัวใจตัวเองเฉลี่ยพาดพิงไปถึงหัวใจอื่นเขามีความรู้สึกยังไง ต้องพิจารณาเฉลี่ยเผื่อแผ่ให้พอดีพอดี เก็บความรู้สึกไว้ด้วยดีอย่า เปิดปากปากเกาะปากบอน ใช้ไม่ได้นะให้เป็นเป็นปากเก็บความรู้สึกไว้ สิ่งอะไรให้พิจารณาซะก่อน เราพูดคำนี้ลงไป เราพอใจเรา แล้วคนอื่นเขาจะพอใจหรือไม่ เราพูดเวลานี้เป็นพูดด้วยความเครียดแค้นมีความกดดันผลักออกมาผลักออกมาแล้วแสดงแต่ฟืนแต่ไฟไปเผาไหม้ผู้อื่นหรือไม่ หรือพูดเป็นอรรถเป็นธรรม มีเจตนาหวังดีต่อกันพิจารณาใคร่ครวญคำพูดคำจาแล้วค่อยพูดออกไป ให้พิจารณาคนเรามีหัวใจแม้แต่หมาไปดุมันมันก็ไม่พอใจตีมันยิงร้องเลยหมาก็มันไม่พอใจมากถึงขนาดตีมันก็เจ็บมากมันก็ร้องนี่นี่ว่าไงนี่คนอยู่ด้วยกันก็ต้องมีหัวใจเหมือนกันให้มองดูใจซึ่งกันและกันอย่าดูแต่ใจเราอะไรก็เอาแต่ใจเราเป็นใหญ่เป็นอะไรใจเรามันวิเศษวิโสมาจากโลกไหนนะ พอที่จะเอาคนทั้งโลกให้มาอยู่ในอำนาจแห่งหัวใจของเราดวงเดียวมันเป็นไปได้หรือ เรียกว่าเป็นไปไม่ได้เมื่อเป็นไปไม่ได้เราจะคัดเลือกยังไงที่จะให้เป็นไปได้ด้วยความสงบร่มเย็นด้วยกันนี่ เราต้องพินิจพิจารณาเรื่องความคิดความอ่านทั้งหลายอย่าสักแต่ว่าพูดแล้วพูดเราเป็นนิสัยปากบอนปากเปาะไม่ดีเลยนะ ให้ใช้ความคิดความอ่านซะก่อน คนเราอยู่ด้วยกันได้ผัวผิดยอมรับว่าผิดเมียผิดยอมรับว่าผิดอยู่กันได้จนกระทั่งวันตายถ้าผิดไม่ยอมรับผิดเอาความผิดมาเป็นความถูกก็ไฟเผาตัวเองและคนอื่นไปด้วยก็ยิ่งแตกกันดังได้ได้อย่างง่ายดายให้พากันจำเอานะ โอ้มันไม่ใช่เล่นนะสอนมนุษย์เนี่ย อะไรจะหยาบยิ่งกว่ามนุษย์ทิฏฐิมานะอะไรจะสูงเกินมนุษย์มันไม่ลงกันง่ายๆนะฮะ วิชาหมากัดกันก็คือมนุษย์นั่นแหละ เจอกันเข้าเฉพาะอย่างยิ่งผัวกับเมีย ไอ้ผัวก็ถือสิทธิ์ว่าตัวเป็นผัวเมียก็ถือสิทธิ์ว่าตัวเป็นเมียส่วนมากเมียนั่นแหละ ถือสิทธิ์มากกว่าผู้ผู้ชายผู้ชายนานๆทนไม่ไหวก็ว่าสักทีหนึ่งแต่ผู้หญิงมันแวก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 ทั้งหยิกทั้งผวนหลังเลยผู้ชายเลยเห็นไหมล่ะใส่เสื้อมาเนี่ย ข้างหลังมันถูกหยิกถูกผวนแหลกหมดเลยกลัวคนอื่นเขาเห็นแล้วเขาอาอายเขาก็ใส่เสื้อว่าผู้ชายเออเพราะอะไรไปแล้วก็ผู้หญิงมันตัวอย่างนั้นเล็บแมวสู้ไม่ได้สู้เล็บผู้หญิงไม่ได้นะยิ่งมัน เล็บหยิก หลังผัวนั่นแหละมันสำคัญนะ มันอยู่เล็บบดีนะเล็บนี่มันไม่แหลมเหมือนเล็บแมวแต่มันน่ารำคาญยิ่งกว่าเล็บแมว จำเอานะให้อดให้ทน อยู่ด้วยกันต้องใช้ความรู้สึกไว้เสมอ ไม่เช่นนั้นทะเลาะกันว่าจะข้ามความทะเลาะกันเป็นความสุขได้เหรอ เรารักกันก็ว่าเป็นความสุขได้กันตามความสมหวังแห่งความรักก็เป็นความสุขเมื่อต่างคนต่างฟังเสียงกันซึ่งกันและกันแล้วเป็นความสุขด้วยกัน ถ้าไม่ยอมฟังเสียงใครเอาแต่ใจแล้วนั้นละสร้างฟืนสร้างไฟเผาหัวอกทนไม่ไหวก็แตกสุดท้ายก็อย่าก็ล่ากันไปเป็นประโยชน์ไปอย่าล่ากัน แม้แต่หม้อที่มันล้าเราต้อง เยียวยารักษาอันนี้ที่ทับไปเลยใช้ไปเลยนะเอาละวันนี้พูดบ้าต่อว่าวันเหนื่อยแล้วละไม่ได้พูดอะไรนักละมันเหนื่อยทั้งวันทั้งวันขอให้ท่านตลาดได้นำธรรมที่สอนนี้ไปประพฤติปฏิบัติให้ต่างคนต่างอดต่างทนเก็บความรู้สึกไว้โดยดี อย่าปากเปาะปากเปาะด้วยกันนะส่วนมากเราก็ไม่ได้ตำหนิผู้หญิงทั่วๆไปนะส่วนมากผู้หญิงมันปากเปาะมากกว่าผู้ชายผู้ชายเก็บความรู้สึกได้มากกว่าผู้หญิงไม่ค่อย มีอะไรละนานๆถึงว่าสักทีนึงส่วนผู้หญิงมันแว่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 อย่างนั้นแหละเพราะงั้นหลวงตาบัวจึงไม่มีเบียร์มันมีฝ่ามืออันเดียวแล้วมันตีปากเบียร์ไม่ไหวเข้าใจไหมจึงไม่เอาเบียร์ มันจะไม่ได้ตีปากเบียร์เข้าใจไหมเอาละพอ